สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะ อ้าว ตรงนี้ติดมุงลวด พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าถ่ายไม่ได้เพราะว่ามันมีเมฆมาบังหนาชัดเลยนะคะ ก็เลยถ่ายไม่ได้เลย ตื่นมาแล้วก็วิวดีมากๆ อากาศดีสุดๆตอนเช้านะคะ มีคนมาหาปลาด้วย ช่วงเช้านะคะ ของที่นี่อากาศดีมากๆ อ่า มันย้อนแสงไว้ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ก็มีห้องอาบน้ำสองห้อง แล้วก็ห้องสำหรับเข้าห้องน้ำสองห้องนะคะ เดี๋ยวพาไปชมวิวรอบๆกัน เราก็จะกลับกันแล้ววันนี้นะคะ อ่า มีคนมาหาปลานะคะ วิวดีมาก ตอนกลางคืน มีเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศ ประกาศในหมู่บ้านนู่นไกลๆนู่นนะคะ แต่ว่าก็ได้ยินมาถึงนี่ เต็นท์อื่นๆก็เริ่มตื่นเริ่มลุกกันแล้ว อากาศนะคะ เย็นๆไม่หนาว ช่วงนี้นะคะ วันที่สี่ที่ห้ากุมภาพันธ์ไม่หนาว แต่ว่าก็เย็นๆ นอนเต็นท์ได้ มีร้อนเป็นบางช่วงนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็เย็นๆพอดีอ่า เดี๋ยวเราก็จะสายกว่านี้สักนิดนึง เราก็จะกินมาม่า แล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ โอ้โห มีเงาเงาของพระอาทิตย์ตกลงในน้ำสวย นี่สวย เต็นท์ของเราเด็กๆตื่นมาดูโทรศัพท์ เมื่อคืนต่างคนต่างสลบเด็กๆนะคะ แต่พ่อกับแม่นอนไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับแปลกที่ สวัสดีค่ะทุกคน
มันยัง
ก่อนกลับนะคะ เราก็จะมากินมาม่าจากถ้วยร้อนนะคะ
ที่มี กำลัง
ที่ไม่ต้องต้มเออของพี่บีเสร็จแล้ว
ชีวิตต้มแล้ว
อ่า วิธีการทำนะคะ ของส่วนรสอะไร ของส่วนรสเย็นตาโฟนะคะ
นี่มีอันนี้ด้วย
เออ วิธีการทำนะคะ
เห็ด
ก็คือ แกะหม้อออกก่อนแล้วก็
สิบนาที
อ่า ใส่ มันจะมี มันจะมี อ่า เขาเรียกว่าแก๊สเหรอ แก๊ส
เอาอันนี้ออก
ที่ทำให้มันร้อนนะคะ
เออเออเออไม่อันนี้อันนี้ครับ
แล้วก็แกะใส่ถ้วยก่อน เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะต้นสนจะทำให้ดู
เราไม่ชอบกินอันนี้
ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
สนไม่เอาผักไม่เอาอะไรเลยสักอย่าง อ่ะ เอาสาหร่ายออก เอาทุกอย่างออก
เอาแต่เส้น
เติมน้ำใส่ในถ้วยมาม่าก่อนนะคะ อ่า อันนี้คือเติมน้ำใส่ในถ้วยมาม่าของชินบีควันขึ้นชุยเลย
แม่ ดู
ควันขึ้นชุยเลย่
แม
จ๋า โอ้โห มีหมวก อ่า เติมน้ำใส่มาม่าก่อน อ่า แล้วก็แกะถุงนะคะ แกะถุงที่ทำความร้อนก่อนนะคะ ตัวนี้มันเป็นเหมือนแก๊สนะคะ มันจะเป็นซอง เหมือนซองกันชื้นนะคะ เอามาใส่ แล้วก็เติมน้ำลงไป
อืม
เขาจะมีขีดบอกว่าให้เติมน้ำเท่าไหร่นะ
อ่ะอ่ะ
อ่า
คะ ส่วนใหญ่เอามือไปใส่มันจะเดือดลูกมันจะร้อน มันจะร้อน เติมน้ำนะคะ นิดเดียว ถึง อ่า แล้วก็วางถ้วยมาม่าของเราลงไป ปิดฝา แล้วมันก็จะมีควันขึ้น มันจะต้มให้เรา เด็กๆตื่นเต้นมาก คอยดูควันขึ้น เอ้ย เอาหัวหน้าออก เดี๋ยวมันร้อน เห็นไหมของพี่บีเดือดบุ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 ดเลย
อันนี้คือส่วนนะอ่ะ
พูดพูดแล้ว
ในของสนของแม่เอามาล่า มีแบบมาล่ารสมาล่า
เต้น
เอ
เอาก็นั่ง
เออ
๊ะ
ก่อน
จะรอแล้วจะรอแล้ว
ออกออกออก
เด็กๆตื่นเต้น เพราะนี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่พาต้นสนกินมาม่าถ้วยร้อน
มีช้อนนะ
เด็กๆตื่นขึ้นมาตอนเช้า
ขี้แล้ว
อึ๊บ
กำลังร้อนออกถอยออกก่อน
โอ้ของพี่บีควันขึ้นชุย ของสวนทำไมไม่มีควันเนี่ย มันจะร้อนให้ไหมเนี่ย
มีมาแล้ว
นั่นไง
มาแล้วเหรอ โอ้โห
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 ควันใส่แม่เลย
กลิ่นมาม่าหอมมาก
เร็วว่า
โอ้ ควันขึ้นชุยชุยเลยทีเดียว เย่
เดี๋ยวค่อยใส่อันนี้ค่อยใส่
วิ่งวิ่งไปวิ่งไป
สุกยังบี เขาให้เอาไว้
เออ
เขาบอกว่าให้เอาไว้ห้าถึงสิบนาที
อีกนิดนึงอีกนิดนึงก่อน
หม้อเอาไปกินชาบูก็ได้
แกะ
อุ้ย หมูกับเนื้อเรามาใส่ด้วยไหม กุ้งเรากินหมดแล้วตั้งแต่เมื่อคืน เดี๋ยวหมูเราอะเอาหมูใส่ไหม
สิ่ง ที่ที่อร่อย
สิบนาทีก็จะอร่อยแล้วของต้นสน ในต้นสนบอกว่าไม่กินไง สนกินเปล่า ไหนบอก
ตูตู
ใครใครบอกว่าไม่กินนะ ใครบอกว่าหนูไม่กินดีกว่า ใครบอกว่าไม่กินนะ
นะคะจะกินแบบ
เนี่ยมันร้อนอยู่เดี๋ยวนี้มันกำลัง
มืดรสชาติเหมือนขี้
ของพี่บีกำลังเดือดควันบุบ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 อ่าทำของพ่อของแม่แล้วที่สนทำให้แม่หน่อย
ไม่ใช่ไม่ใส่พริกนะ
มีรสหม่าล่าแล้วก็รสเย็นตาโฟมันไม่ใช่พริก
มันไม่ใช่มันไม่ใช่พริก ไม่
มันเป็นเครื่องปรุง
ไม่ใช่อันนี้ก็เป็นฟุ้งๆ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นเครื่องปรุงของของของสน อันนี้มันเผ็ดของพี่บี มันเผ็ดของสนมันหวาน
มันจะหวานหวานอ่ะ
อ่ะเร็วเราปรุงก่อน ถ้ามันถ้ามันอันไหนอร่อยสนก็ค่อยเลือกเอาอันนั้นของแม่
อุ้ยใหญ่แย่
อันนั้นของพี่บีสนเปลี่ยนเอาของแม่ก็ได้ ถ้าสนไม่ชอบ สนไม่สนอยากได้แบบของพี่บีก็เอา
ฉันไม่ชอบเย็นตาโฟ
ไปเอาไป ไปเอาแบบของพี่บีไป ถ้ามันเผ็ดมากก็มาเปลี่ยนกับแม่ละกัน อืม เปิดดูดิบีมันพอดียัง
เปิดเลย
เปิด เปิดได้ เปิดได้ เปิดฝาออก เออ ร้อนเหรอ ร้อนมากเหรอ ปุ๊บ โอ้โห พอ พอดีแล้วมั้ง แล้วเอาช้อนคนดู เอาช้อนคนดู
เดือดมั้งนี่
พอไหม แข็งอยู่ไหม
แข็งอยู่
ถ้าแข็งอยู่ก็ปิดฝาไว้ก่อน
เดี๋ยวให้มันเดือดเดือดสิบนาที
เอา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 อันนี้ใส่ เอานี้ เอานี้ลงไปในน้ำ เออ
ทีบีที
ปิดฝา
ว้าวลูกกี้ของ
ปิดฝาก่อนคนด้วย คนด้วย
ช้อนเราก็มีนะบี
อือหือ อือหือ พอดียังล่ะสดบี
ยัง ออกไป
เอาเดี๋ยว
มันร้อนนะลูก มันร้อนนะ
ออก ฝา ไอ้จ้า
อย่าแย่งกันสิ อย่าแย่งกัน อันนั้นรสอะไร
เอา
สนให้สนชิมแล้วสนก็เลือกเอาว่าสนจะเอาหมาล่าหรือเอาเย็นตาโฟ
อันนี้รสอะไร
เย็นตาโฟเอ้ยมามาล่ามันกันนี่
เออถ้ามันอร่อยแล้วสนค่อยกิน ถ้าไม่อร่อยสนก็เปลี่ยนกับแม่
โอ้แมวนั่ง
เอามาใส่เครื่องปรุงมาใส่เลย
จริงจริง
จริงจริงให้พวกที่
อ่า อู้ควันขึ้นฉุยเลย
อันนี้รสก๋วยเตี๋ยวเรือหมาล่า
จริงเหรอ อันล่าอร่อยไหม
อันเดียวกันของหนูเนี่ย
อากาศดียามเช้า
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เราก็มานั่งกินบนสะพานนะคะ คนอื่นเขาก็จะกลับกันแล้ว วันนี้ดีมากๆ ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าแล้วยังไม่ยังไม่ร้อนเลย ยังไม่แดดเลย
ฝากที่อร่อย
ระวังร้อนส่วนระวังร้อนลูกระวังร้อน
ไอ้แม่ใส่อันนี้ใส่
ฟู่ อ่า เราขอตัวไปกิน มาม่าร้อนๆก่อนนะคะ คลิปนี้เด็กๆลาไปก่อน ส่วนบ๊ายบายหน่อย ชิมนี้บ๊ายบายหน่อย
อุ้ยมาม่าขี้